ไลน์แบบ วันนี้ไปทำอะไรมาเขาพิมพ์ยาวเลยยาวแบบ
แอฟทักษอรเริ่มปวดหัว ลูกสาวรายงานนนกุลทุกเรื่อง ล่าสุดสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญ ได้มาพูดคุยถึงความน่ารักของน้องปีใหม่เอวาริน กับหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลหวานใจตัวจริง ซึ่งงานนี้น้องปีใหม่ มักจะเอาโทรศัพท์ของสาวแอฟทักษอรมาพิมพ์เรียงความรายงานหนุ่มนนกุลทุกเรื่อง ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปไหนน้องปีใหม่ก็รายงานหมด ซึ่งงานนี้สาวแอฟทักษอรก็ออกมาฟ้องนักข่าวอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งงานนี้สาวแอฟก็ยังบอกอีกว่า แทบจะตั้งไลน์กลุ่มสองคนอยู่แล้ว แต่แม่ไม่ให้เอาของแม่ไปคุย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องปีใหม่กับหนุ่มนนกุลเขาดูสนิทสนมกันอย่างมากเลยทีเดียว เพราะหนุ่มนนกุลก็ดูแลรักเป็นห่วงน้องปีใหม่ด้วยใจจริง ยิ่งเป็นลูกสาวของสาวแอฟทักษอรหวานใจตัวจริงด้วยแล้วนั้น ก็ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษ ถูกต้องไหมคะหนุ่มนนกุลขาทำได้ดีเยี่ยมจริงๆ แบบนี้แหละค่ะ เหมาะสมที่จะเลื่อนขั้นและติดจรวดเลื่อนสถานะสักที แต่เอ๊สาวแอฟทักษอรขาต้องเช็คดูก่อนส่งทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นน้องปีใหม่อาจจะเผลอพิมพ์อะไรไปที่สาวแอฟไม่ได้บอกหนุ่มนนกุลก็ได้ค่ะ ไม่งั้นเป็นเรื่องเอาแน่ แล้วหนุ่มนนกุลล่ะคะ แอบมาสืบอะไรกับน้องปีใหม่มากน้อยขนาดไหนแล้วคะเนี่ย เป็นห่วงแทนสาวแอฟทักษอรจริงๆค่ะ แค่รู้ว่าทั้งคู่ดูรักใคร่กลมเกลียวและสนิทสนมกันมากแบบนี้ อนาคตสบายๆเลยล่ะค่ะ ในการสร้างครอบครัว เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่มีความรักที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า